ดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม
Draw
ของปลอมนะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยสามารถผ่าน รอถ้าเน็ตผมมันก็กระตุกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปนั่นครับซีก
โอ้ย
หนีก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปเปิดปั๊มตรงนั้นนะครับ
ไป วิ่ง จะไปเปิดฟอนตรงนั้นเอง
เบอร์
โอ้โอ้โอ้โดน damage
ตายแล้วเพื่อนผมโดน damage นะครับ
อ้าวโอ้ โดนดีแล้วอ่ะ
เพื่อนผมจะตาย
ทางนี้
เราห้ามเข้าไปอยู่ใกล้ๆซีกนะครับเดี๋ยวเราพวกเราตาย
นี่ไปยังไงอ่ะ ว้าวมีบอล
นั่นไงปั๊ม
เอาเลย
เนี่ยครับ เพื่อนผมกำลังจะตายครับ
ตอนนี้ซิกเกอร์
ปั๊ม จะลงไปข้างล่างนะครับ
นี่นะ เปิดทางนี้
ฉันโดน damage ฉันขึ้นไม่ได้ เกือบตาย เหลือเลือดนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรฉันเหลือที่เดียวเหมือนกัน5 ตัว
เดี๋ยวฉันหนีเข้าเกาะก่อน ตอนนี้ครับผมกำลังจะตายนะครับ เราจะตายเองแต่ผมก็ต้องรีบแล้ว
ตายแล้วพี่
สีมันกำลังจะตายแล้วนะครับ เรายอมแพ้ไม่ได้
พี่บอส ไอ้ โอเค ได้มีสองอัน ไม่ใช่เลย
ปั๊ม
อันสุดท้ายแล้วพี่ อยู่นั่นฉันเอาเอง
เร็วตะวัน
มาได้แล้วเย้
เย้ ซีกตายแล้วนะครับ เย้
โอ้ ก็
เราผ่านแล้วครับ
เราต้องหา ไอ้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะมันไปได้เลยไหม ดูก่อนสิ
โคตรมันนะครับแบบมันมาก
โอเค เฮ้ยปิ๊กเราไปได้เลย รอฉันด้วยนะ
ฉันตามนายไป รอด้วยนะตอนนี้เราก็สามารถผ่านซิกได้แล้วนะครับ
เย้
แต่มันเป็นของ
เย้
แบบสมจริงมากครับ แต่มันคือของปลอม
ใช่ เน็ตมันกากเกินไป
ต่อไปเลยผมจะคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นของจริงนะครับผมยังไม่ผ่านเลย
ใช่มันจะเอาประมาณ
เลจะมีแบบ part ๆนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปนานไม่ได้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ
เออรู้ไปทางไหนเนี่ยโอ้โหติดโอ้โห
ต้องไปทางไหนอะครับ
ต้องไปทางนั้น ไอ้ทำไมต้องเอากระโดดลงไปวะไม่เข้าใจเลย โอเคปิ๊กลงมา
ซึ่งเป็นโคตรมันนะครับ ถ้าเป็นเล่นจริงน่าจะมันกว่านี้
โอ้ฉันว่าเราตายก่อน
แล้วตอนไหนพวกแล้วผมไม่รู้นะคะว่ามันไปทางไหน
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
หรือว่าเราต้องเดินข้ามไปเลย
โอเค เอ้ยตรงนี้โอ้โห ไม่ฉันไม่อยาก เราสามารถไปตรงนี้ได้สิ โอเคปิ๊กเราสามารถไปตรงนี้ได้ฉันไม่อยากเดินผิด
สรุปพวกเราต้องไปยังไงอะครับ
นัดมาลบ โอเค ขึ้นไป ซุปเปอร์ โอเค
แล้วตอนนี้เรากำลังตามเพื่อนกันไปนะครับ เพราะว่าเราจะได้เจอทางนะครับ
มีอะไรไหม มีเงิน
ไม่มีอะไรเลย
โอเค
สรุปผมไม่
พอ เราจะได้
เจออะไรเลย เอ้ยนั่นไง
น้ำด้วยอยากเล่นอยากโดดเล่นน้ำจังเลย
นั่นไงทางออก
ไป บิ๊กพร้อม
พร้อม กด ไป ขึ้นไป ขึ้น เราต้องขึ้นบันไดอ่ะเนี่ย
มีเสียง
มันช่างสมจริงจริงๆนะครับ เพื่อนผม บันไดมันช่างสูง กับเบื้องล่าง
โอเคปิ๊กตอนนี้เรามาแล้ว
แล้วตอนนี้เรากำลัง จะปีน ขึ้นไป แล้วเพื่อนผมไม่รอเลยครับ
รออยู่เนี่ย ไป ไม่ผ่าน
บรรยากาศช่างน่ากลัว
ทำไมเราไม่ออกไปเลยอ่ะ ทำไมเราไม่กระโดดข้ามออกไปเลยอ่ะ
มันกระโดดไม่ได้นั่นไงครับประตู เฮ้ยนี่เราจะเจอ ร้านเราจะเจอต้นนั้นแล้วสินะ เดี๋ยวผมจะเปิดเองนะครับ โอเคค่ะเฮ้ยเราเห็นสองคนนะคะ ไม่รู้อ่ะเปิดเถอะ เราเข้ามาในประตูแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
กัมโบ้
กัมโบ้ ทำยังไงดีเอ้ย
ฮะมือเฮ้ยนี่
เฮ้ยซิกมาช่วยเรา
นี่เป็นตัวที่ ตัวพระเอก
จะนำ ในที่สุด เราก็ผ่านดอแล้ว เย
ฮะโอ้โหโอ้โหเราได้เงิน
้ ลบ แล้วดูผมสิครับลบ100
จะได้เงินดูเงินฉันสิ
ว่าครับต่อไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย